กรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งข้อมูลนะครับทะเบียนของพี่น้องเกษตรกรให้กับทางธกส.เราส่งข้อมูลเป็นดิจิตอลไปให้นะครับธกส.ก็จะมีการตรวจสอบว่า เลขบัญชีของพี่ๆทุกท่าน ตรงยังเรียกว่าเป็นบัญชีที่ยังไม่หมดอายุเป็นบัญชีที่ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ ก็จะมีการโอนเงินไปตามนั้น ดังนั้นเนี่ยเงิน 40,000 ล้าน ไม่มีใครแตะเลยครับ กระทรวงเกษตรก็ไม่ได้แตะธกส.กดปุ่มปุ้งเงินก็จะโอนไปให้ท่านดังนั้นก็กราบเรียนว่าเงินเข้าบัญชีกับพี่น้องเกษตรกรโดยตรงแต่อาจจะมีบางรายที่ธกส.ตรวจสอบแล้วอาจจะได้ช้าหน่อยเพราะว่าเช่นเลขบัญชีมันไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับมีการใช้เลขบัญชีที่เจ้าของบัญชีอาจจะเสียชีวิตไปแล้วอันนี้ก็แก้ไขได้ซึ่งในแต่ละปีก็จะมีเรื่องเหล่านี้ก็เล็กน้อยดังนั้นยืนยันครับว่าเงิน 40,000 ล้านธกส.โอนตรงเข้ากับบัญชีของพี่น้องเกษตรกรโดยตรงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เอกครับ